โอ้
ของข่อยอันหนึงของเจ้า เบอร์9เนี่ยของเจ้าละมั้ง
เบอร์สี่ อันนี้สีแดงนี่เป็นของเจ้ามั้ง
ของเจ้าของเจ้า
โอ้
สีแดงไม่ใส่
ของเจ้าไปวะ
ค่อยสีเหลืองมันบอก
นั่นแหละเอออันนั้นของเจ้าอันนั้นของเจ้า
ดีด้าดีด้าอ๋อ
เบอร์11อะไรของเจ้าละ
อืม โอ้
เบอร์11ของเจ้าเบอร์อะไร
เบอร์9
บังดูบังดู
เบอร์9ของข่อยเบอร์9
ของบ่าวบ้านนาสีแดงของลุงสีเหลือง
บังดูบ่
อ่ะรองเท้า โอ้ สีแดงสวย สีแดงก็สวย สีเหลืองก็สวยของลุงสีเหลือง
ขอบคุณนัตตี้นะครับ
อ๋อ นัตตี้
ภาพร่างกายแข็งแรง
สองปูเห็นไหมโอ้
เดือนขึ้นไวๆนะ เดือนอัพขึ้นไปเยอะๆขอบคุณมากรองเท้า
นี่ไปยิงใส่อยู่
ในตำนาน
สีเหลือง
ว้าว
สีเหลืองครับ
สวย
ขอบคุณสีเหลืองขอบคุณนะครับขอบคุณนัตตี้ครับ
นัตตี้
ขอบคุณคุณพี่นาด้วย
อืม
เป็นรองเท้า
น้องนัตตี้ส่งมา
ใส่ดูดิ
ของคุณ
ให้ลุงช่างกับเอสชิด
ที่ฮอดเจ้าแล้วบาย
อ้าวดูดิ เออ
ใส่อยู่
ไปเมื่อนี้บอก
สวยเนาะ สีแดงด้วย
สีแดงเคยใส่สีแดงน่ะ
ไปบ้านนอก
เออ
ไปเขาทาเขาไอ้นวดน้ำมันแล้วบอก
แล้ว
จะไปเปลี่ยนไอ้นี่ยัง
รองเท้าอันนี้นะ
ไปอาบน้ำยัง
อืม สวยสวยสวย ไหนไหน
เลยไปรับ
โอ้ สีแดงสวยมากเลย
ของลุงเป็นสีอะไร
สีเหลือง
เหลือง
เออ สีเหลือง
ของลุนี่สายาสีเหลืองตลอดเลยนะ เห็นมี
ตั้งแต่กกอก
ตั้งแต่กกอก ตั้งแต่เห็นลุงใส่สีเหลืองก็เลยส่งแต่สีเหลืองมาให้ลุงบอก
เขารู้ว่าลุงชอบสีนั้น
อืม เออหรือไม่เสือก็เกิดวันจันทร์ไงเขาก็ชอบใส่สีเหลือง
แล้วก็ส้มอ่ะเขาซื้อมาให้ แต่ช่วงนี้ส้มดังเกิน
ส้มดัง โอ้ แต่งตัวหล่อมาแล้ว โอ้ แต่งตัวหล่อมาแล้วเนี่ย
ไอ้ว่ามือหื่นนี่
โอ้โห
สีไปทางล่างเลย
เนี่ย
มุ่งหน้าไปทางไหนครับนี่
กูแล้ว
มุ่งหน้าขึ้นเหนือ
อืม
วานอนซิตี้ไปแล้ว
วานอนซิตี้นะจ้ะ
มุ่งหน้าขึ้นเหนือ
อ่ะไปธุระ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่ค่ะ
เดี๋ยวเราบอกเขาว่าแปะไว้3 งวด
ทีมงานเรานะคะมาด้วยกัน
แม่น้องมิวนะคะ
นี่ค่ะ
วันนี้มี
ใครมาด้วย ใครมา
โคศกค่ะ
โอ้โหมาคุมครับมาคุม
อ้าวลง
มาคุม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่
อ๋อใช่
แม่ไก่ผมไปไหนอ่ะ
ไก่โอ้ไก่ตายหมดแล้ว
เอาแล้วจิโกผิดหวังแล้ว
ไก่หนูตายหมดแล้ว
เออ เอามาแล้ว
ไม่จุ่มน้ำเลยใช่ไหม
ผ้ายังไม่ได้จุ่มเลย
เอาถ่ายก่อนถ่าย
เออ นี่นะ วันนี้เรามีคุณตุ๊กกี้มาด้วยนะฮะ
ใครนะ
แฟนจิโกแฟนจิโก
ตัวเอง แล้วตัวเองทำไมไม่ถ่าย เดี๋ยวจะเฝ้า โอ้ยถ่ายรูปก่อนจะเฝ้า
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเอามาเช็คก่อน
ใจเย็น
ไม่รู้นะไม่รู้
เดี๋ยวจุ่มน้ำก่อน
อ๋อ
แม่บอกว่าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เอา อันของเฮามันมีแต่ยายสมอนแหมใครยายสมอนแล้วของตัวเองทำไมไม่กดใส่
ใคร
ติดตาม โทรศัพท์
อ๋อของแม่บอกเออแม่มาติดตามช่องหนูบ่นี่ป้า
ไม่มันมีแต่ของยายสมอน
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวสักครู่
ทุกอย่างเหมือนเดิมยกเว้นหนูนี่แหละค่ะที่เปลี่ยนไป
คุณตุ๊กกี้มาครั้งแรกนะฮะคุณตุ๊กกี้มาครั้งแรก นี่ค่ะ นี่แหละค่ะ ใบสีที่เรามารับทุกครั้ง ก็จะประมาณ50นะ50เพิ่นก็จะทำรอเรานะ
เท่าไหร่นะคะ50
50ทุกครั้ง ครั้งละ50
ตอนนี้เราอยู่เลยค่ะจะทองผมในการ
อ่ะไปไหมไป ไป ได้เวลา
เอาเริ่มค่ะเริ่ม
ได้เวลายกแล้วตอนนี้
กัน
เดี๋ยวเราจะขนขึ้นรถแล้วนะคะ FC
ไปทองนะ 1 2 3
โอ้พอดีเลย
แม่นี่เท่าไหร่ครับ
ว่าแล้วแม่จะต้องพูดอย่างนี้
สวยครับ
เอาโอเค เรียบร้อยนะคะ FC
ไวไหม
ไวมาก ไวมากวันนี้ ไวมากนะยังไม่ถึง8ยังไม่ถึง8 นาทีเลย
ทุกทีมาไม่เห็นวิธีทำ
เนี่ย ก็จะเป็นร้านเดิมนะคะคุณแม่ก็เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ นะพูดสุรินทร์ภาษาสุรินทร์ได้ด้วย นะคะ คุณตุ๊กกี้ก็อยากมาเห็นร้านด้วยนะคะก็มาด้วยนะคะจ้ะ เลขทะเบียนรถนะคะ FC 3127นะคะงวดนี้เนาะ นะคะรุ่น31นะคะ
ถ้าก็สั่ง พญานาค เราก็สั่งพญานาคองค์ใหญ่ เดี๋ยวถ้ามารอบหน้าจะเจอพญานาค
โอ้
องค์ใหญ่ตอนนี้แฟนกำลังทำ ถ้าเป็นใบตองมา ก็องค์แบบนั้นน่ะเวลาขี่รถไปไหน
ค่ะ สองสาวก็ดูอะไรกันเนาะนะ
ดูแปลกๆไง
อ่ะ
สองอันนี้ไม่ใช่บ่เนี่ย
ฮะ
บอกคนละอันเนาะอันนี้เป็นแบบไหม อันนี้เป็นอันเดียวอันนี้เป็น
ใช่
ค่ะก็น่าจะ
แม่อันนี้ข้างบนไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ค่ะอันนั้นมันไม่สวยแล้ว
อ๋อจ้ะ
ผมก็ได้เก็บหลายคนด้วยนี่ทำแค่สองคน
จ้ะ ค่ะ
ที่ลุงพลโทรมาน่ะคือแม่ก็ไปกรีดยาง ไม่ได้ทำแค่สองคน
จ้ะ
ไม่ได้จ้างใครเลยเอาฝีมือเขา
ค่ะ แม่ทำ
แล้วทำเยอะก็ให้
นี่
แล้วก็จะมีพานบายสีของข้างนะ
สวยงามสวยงาม
ที่ทายใจ
นี่อันนี้เป็นวันของเรา วันศุกร์
แบบนี้
เนี่ยวันศุกร์
กับแบบนี้ที่ชอบแบบไหนนี่ไงนี่ไง เห็นไหม
อะไรแม่อันนี้นำเสนออะไรฮะ
จะทำใบสีพญานาค
เฮ้ย
แต่ว่ายังไม่ได้ทำใบสี
โอ้สวยมาก สวยมากนี่
เป็นแล้ว
เนี่ย
เป็นพาน
เพิ่นจะทำบายสีพญานาค
ค่ะ อันนี้แม่หอใบเฉยยังไม่ได้ทำใบสีใส
ยังอ๋อยังไม่ได้อุ้ยสวยมากเลยนี่ไง
เป็นห่อ
นี่เพิ่นห่อไว้เนี่ย
ห่อไว้เพื่อจะทำใบสีใส่ใช่ไหม
เนี่ย โอ้โหสวยอ่ะ
เนี่ยใบสี
แล้วก็เอาใบ
โอ
พญานาค
้สวย
สีใส่
ทีนี้
สวย
ใช่จะทำใบสีพญานาคใส่
แม่อันนี้เขาความหมายของเขาคือ
อันนี้เลี้ยงฐานเฉยๆเขาเลี้ยงฐานไว้
อ๋อ โอ้ค่ะเลี้ยงฐาน
เรียงฐาน เรียง
เรียงฐาน
เรียงฐานเรียงฐานไว้เพราะว่าเราจะทำให้มันเพิ่มมูลค่าขึ้น
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
แพงขึ้น เมื่อไหร่
สอนแม่เขาไว้ตั้งแต่สมัยวัยรุ่นแล้วไง
สมัยวัยรุ่นแล้วจิโกเป็นคนสอนแม่เขาเอง
ใช่ใช่ สอนแม่เขาทำ
จิโกเป็นคนสอนแม่
ภูมิใจที่แม่เขา
ทำ
แม่
จำแล้วก็ทำ
สำเร็จ แม่เขาทำสำเร็จ
แม่มานี่หน่อย มาขอคำตอบหน่อย
เขาบอกว่าเขาเป็นคนสอนแม่ไว้
จิ แม่ไปยืนสิ
เขาบอกว่าเขาเป็นครูนะ
แม่ไปยืนสิ จริงไหม
แม่
แม่คะ
แม่เก่งนะที่ผมสอนไว้แม่ไม่ลืมเลยเนาะ
แม่ โอ
เออดีมาก
สุดยอดสุดยอดสุ
้
เมื่อไหร่ก่อนเมื่อไหร่ก่อน
ดยอดลูกศิษย์ นะ เฮ้ยตอนสมัยผมนั่นแหละเป็นวัยรุ่นมาแหละ
เอ
อย่าเลย
แม่
อ
ขนาดไก่สีม่วงยังไม่รู้จัก
จริงไหม
นะ
เอาตัดออกหมดนะ
เอาไปดิ
ไม่เป็นไรคำคำค่ะแม่ไม่
ขำ
เอา
เป็นไร
ขำขำขำ
ยังครับ
คำคำไม่เป็นไร
จ่ายแล้วจ่ายแล้ว ไม่
ไก่
จิโก
เป็นไร
ไก่ไก่ยังอยู่ไหม
จิโกเขาเป็นคนตลก
เอาไป5 งวดจ่ายครั้งหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไร
เออ
พูดเองนะแม่นะ
เอาไม่เป็นไรจริง
ไหนล่ะตังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ๆให้ลุงพล
เอาตังไป
เดี๋ยว
โอนให้ลุง
จ่าย
จะจ่ายเรียบร้อยแล้ว
พลโอนมาไป
เอาละ
แต่ลูกไก่ไปไหน
เออลูกไก่ไปไหน
ไก่ตายแล้ว
โอ้ย
ไปแล้วครับ
ตายหมดแล้ว
แล้วถ้าวันนั้นผมเอาไปอ่ะไม่ตาย
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะฮะจิโกมาถึงกับ
เอาแม่กดให้แม่แม่
น้ำตาไหลเลยนะฮะลูกไก่จากไปแล้ว
เอากดแม่ใครจะให้ติดตามกดไป
นะลูกไก่จากไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ซีท่านมากค่ะสวัสดี